คนไทยพลัดถิ่นหมายถึง บุคคลเชื้อสายไทยที่ต้องตกอยู่ในบังคับของประเทศอื่น โดยเหตุของการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตของราชอาณาจักรไทยในอดีต และเป็นบุคคลซึ่งไม่ได้ถือสัญชาติของต่างประเทศ โดยได้อพยพเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทยเป็นเวลานาน และได้รับการสำรวจจัดทำทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยทะเบียนราษฎรแล้ว หรือมีลักษณะอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง
ครับก็รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะครับ ก็อยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ก็ คนพวกนี้เป็นพวกที่ตกระกำลำบากมาทั้งชีวิตอยู่แล้ว ก็พยายามช่วยให้เขาได้รับความเป็นธรรมนะครับ อย่าเลี่ยงปฏิบัตินะครับ แล้วก็ ก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนทุกคนด้วยครับ ที่พยายามให้ความช่วยเหลือเรื่องนี้มา ซึ่ง ในฐานะ เราเป็นรัฐบาลที่จะต้องดูแลเรื่องนี้ ผมคิดว่า เจ้าหน้าที่ทุกคนคงจะ ทำตามนโยบายของรัฐบาลท่านยิ่งลักษณ์อย่างดีที่สุด
ค่ะต้องเรียนถามท่านปลัดอำเภอเมืองตราดนะคะ ท่านคะในส่วนของจำนวนนะคะของคนไทยพลัดถิ่นในอำเภอเมืองของเราเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่คะ
ครับ เอ่อเนื่องจากท่านนายอำเภอท่านท่านติดราชการจริงครับผม ในฐานะหัวหน้าฝ่ายทะเบียนและบัตรอำเภอเมืองตราดก็ขออนุญาตชี้แจงแทนท่านนายอำเภอนะครับ ในส่วนของสำนักทะเบียนอำเภอเมืองตราดนะครับเรา ได้สำรวจตามฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ไว้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก คนนะครับซึ่งซึ่งทั้ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก คนเนี่ยก็จะอยู่ในข่ายที่สามารถที่จะ มาขึ้นทะเบียนของคนไทยพลัดถิ่นได้
ค่ะนะคะอาชีพส่วนใหญ่นะคะของพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นอยู่ที่อำเภอเมืองตราดเนี่ยนะคะมีประกอบอาชีพอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่ของพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นนะครับก็ ส่วนใหญ่จะมีอาชีพทางด้านการประมง นะครับซึ่งของอำเภอเมืองตราดนะครับก็จะมีอยู่สองกลุ่มหลักๆนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลวังกระแจะหมู่ที่หนึ่งแล้วก็ตำบลแหลมกัดนะครับซึ่ง หมู่บ้านนี้จะมีอาชีพทางด้านการประมงเป็นหลักนะครับ
ค่ะ การประมงเป็นหลักนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากที่พรบนะคะสัญชาติไทยเกี่ยวกับคนไทยพลัดถิ่นนะคะฉบับที่ห้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยนะคะมีความสมบูรณ์นะคะทางด้านของอำเภอเมืองตราดเองเนี่ยจะมีการเตรียมพร้อมอย่างไรนะคะจะมีการดำเนินการอย่างไรให้เป็นไปตามกฎกระทรวงคะเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
ครับถ้ากฎกระทรวงเนี่ยมีความชัดเจนเมื่อไหร่นะครับในส่วนของสำนักทะเบียนอำเภอเมืองตราดซึ่งท่านนายอำเภอได้ มอบหมายให้นโยบายไว้ว่าหนึ่ง เอ่อเราจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ ไปทางตำบลหมู่บ้าน ผ่านทางผู้ปกครองท้องที่นะครับเอ่อเพื่อชี้แจงให้กับ พี่น้องคนในพลัดถิ่นเพื่อเอ่อให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็คงจะต้องมีการเชิญ ผู้แทนของคนไทยพลัดถิ่นและก็ผู้ปกครองคือกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เพื่อมาทำความเข้าใจซักซ้อมกันที่ที่ว่าการอีกครั้งหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นก็คงจะต้องมีการสำรวจตัวเลขให้เป็นปัจจุบันยิ่งขึ้นเพื่อทำงานจะได้ชัดเจน นะครับ
ทางด้านของคนไทยพลัดถิ่นที่กำลังชมรายการนี้อยู่นะคะแล้วก็ข่าวสารที่กำลังจะบอกเล่าถึงพรบที่เขาจะได้สัญชาติไทยนะคะวันนี้เนี่ยท่านอยากจะฝากอะไรนะคะในส่วนของงานทะเบียนของอำเภอเมืองตราดด้วยนะคะแล้วก็ของทางทั่วๆไปด้วยว่าทางคนไทยพลัดถิ่นเนี่ยจะต้องมีการเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
ครับก็อย่างที่บอกนะครับถ้ากรณีถ้ากฎกระทรวงได้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นเนี่ย ก็ต้องฝาก พี่น้องคนไทยพลัดถิ่น ทั่วๆไปนะครับไม่ไม่เฉพาะที่ในจังหวัดตราดอย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นที่จังหวัดอื่นๆอีก สี่ห้า จังหวัดนะครับว่า ถ้าท่านมีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหน อย่างเช่นถ้าท่านมีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยท่านก็สามารถที่จะไปยื่นคำร้องได้ที่สำนักบริหารการทะเบียนนะครับของกรมการปกครองแต่ในกรณีถ้าท่านมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดตราด โดยเฉพาะถ้า อำเภอเมืองตราด ก็สามารถที่จะมายื่นคำร้องได้ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองตราดนะครับซึ่ง หลักฐาน
ค่ะหลักฐาน
หลักฐานในการที่จะนำมายื่นซึ่งตอนนี้ยังยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะครับแต่ว่า โดยปกติหลักฐานที่จะต้องมาใช้ประกอบก็ ต้องเป็นรูปถ่าย อย่างน้อยจำนวนสองรูปนะครับแล้วหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์ของผู้ขอนะครับก็จะต้องมีซึ่งถ้าท่านมีสูติบัตร หรือทะเบียนประวัติของคน หรือหนังสือรับรองการเกิดก็ต้องนำมาให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบ นะครับหรือไม่ก็ต้องต้องมีผู้รับรองก็ต้องเป็นบุคคลที่เป็นญาติสืบสายโลหิตหรือร่วมวงตระกูลของผู้ที่ขอนะครับและมีภูมิลำเนาอยู่ใน ราชอาณาจักรเนี่ยนะครับถ้ามีนะครับ ซึ่ง รายละเอียดจริงๆเนี่ยคงคงจะต้องรอทางกฎกระทรวงให้ออกให้ชัดเจนก่อน
ค่ะก็อยากจะเรียนถามท่านปลัดอำเภอเมืองตราดนะคะว่าวันนี้เนี่ยนะคะพรบสัญชาติไทยเนี่ยนะคะพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นจะได้รับสัญชาติไทยแล้วเนี่ยนะคะ จะสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยท่านอยากจะฝากอะไรถึงพวกเขาเหล่านั้นบ้างคะ
ครับ ก็ในส่วนของสำนักทะเบียนอำเภอเมืองตราดนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับกับสำหรับคนไทยพลัดถิ่น ซึ่ง ของเราเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก คนถ้าเป็นไปได้ถ้ามีหลักฐานมีอะไรชัดเจนเนี่ยเราก็ทางอำเภอโดยท่านนายอำเภอเนี่ยก็พร้อมที่เราที่จะดูแลและก็ทำตามระเบียบต่างๆเพื่อให้ได้สัญชาติไทยโดยเร็วนะครับเพราะนั้นก็ต้องฝากพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นด้วยว่า หลังจากที่ ทุกท่านได้สัญชาติไทยแล้วก็ต้องมาช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองของเราให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณนะคะท่านปลัดอำเภอเมืองตราดนะคะท่านวิทยาเลียดปฐมนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยแล้วก็ที่สำคัญมาชี้แจงข้อมูลให้กับพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นนะคะอำเภอเมืองตราดแล้วก็นะพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดด้วยนะขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ขอบคุณครับ